สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เต็นท์รถเฮียแจ๊สนะครับ วันนี้นะครับมารีวิวรถสวยๆให้ดูเลยนะครับ วันนี้นะครับ Honda CRV 2.4 EL นะครับ ปี 2019 นะขาวนะครับ ทะเบียนกไก่บใบไม้ 2898 สวยเลยนะครับ เครื่องเบนซินนะครับ คันนี้นะครับราคาเปิดมาที่ 110,000 บาทเท่านั้นนะครับผมไฟแนนซ์จัดได้เยอะมากนะครับ 1,179,000 บาทนะครับสำหรับไฟแนนซ์นะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดู รอบๆรถกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ คันนี้นะครับมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับผม ไฟหน้านะครับเป็นไฟ Full LED นะครับ นี่ด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นวงกลมนะครับคันนี้นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวติดกับกระจกมองข้างนะครับ เป็น LED เหมือนกันนะฮะ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับขอบ 18 เลยนะครับ ยางนะครับเป็นยางปี 2018 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับ นี่ ส่วนเสาอากาศจะเป็นเสาอากาศหางฉลามนะครับผม ครีบฉลามนะครับ ไฟท้ายสวยๆนะครับ ด้านฝากระโปรงหลังนะเราจะสามารถเปิดด้วยรีโมทก็ได้นะครับ หรือว่ากดที่ฝากระโปรงรถนะครับ หรือเราจะใช้เท้าเนี่ยแตะลงไปที่พื้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์เปิดขึ้นมาให้เองเลยนะครับ ผมสะดวกสบายมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญสามารถเซตตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากให้ ฝาท้ายกระโปรงครับอยู่สูงหรือต่ำขนาดไหนนะฮะถ้าเราอยากให้ต่ำกว่านี้นะครับ เราก็กดลงมานะครับผม แล้วเราก็กดไปที่ปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ ประมาณ 10 วิมันก็จะดังติ๊ดติ๊ดนะครับ ถ้าดังแล้วมันก็จะเซตแล้วนะครับ ทีนี้เราจะปิดลงไปดูนะครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่ามันจะอยู่ในระดับที่เราตั้งไว้ไหม นี่เลยนะครับ ระดับนี้เลยที่เราตั้งไว้นะครับ ข้างล่างนะครับก็จะมี ยางอะไหล่นะฮะแล้วก็ แม่แรงนะครับ อุปกรณ์เปลี่ยนล้อนะครับล้อแม็กนะครับตรงนี้
ภายในนะครับเป็นระบบ Push Start นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับผม ปุ่ม Push Control นะครับผม ระบบเบรก ABS นะครับ มีปุ่ม Cruise Control นะครับ หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเองนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ เป็นตัวเบาะไฟฟ้านะครับ ส่วนแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้นะครับ มีปุ่ม Push Sync นะครับ หรือ อยากให้อุณหภูมิเท่ากันสองฝั่งนะครับ ก็กดปุ่ม Push Sync นะครับ อุณหภูมิทั้งสองข้างก็จะเท่ากันนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือระบบไฟฟ้านะครับผม มีปุ่ม Econ Mode นะครับ เป็นโหมดประหยัดเชื้อเพลิงนะครับผม
อันนี้สามารถปรับแอร์ได้นะครับ ถ้าเราเห็นไม่ชัดนะเราสามารถปรับแอร์ตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนขึ้นสไลด์ได้นะฮะ ถ้าเราไม่อยากปรับตรงนี้นะเราก็จะสามารถปรับตรงนี้เป็นระบบ touch screen นะฮะ
หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ TFT Touchscreen นะฮะ
มีโหมดนะฮะปุ่ม Home Map นะแผนที่นะครับ เครื่องเล่นเสียงนะครับ มีรับโทรศัพท์ได้นะสมมุติว่าเราจะตั้ง GPS นะเราก็กดไปที่แผนที่นะเราก็กดค้นหาเลยว่าเราจะไปที่ไหนอย่างเราไปเอาเนี่ย รามนะครับเราพิมพ์รามเข้าไปปึ๊บ รามอินทรานี่นะฮะนำทาง มันก็จะพาเราไปเลยนะครับผมสามารถดูแผนที่ได้ จะมีเสียงเป็นคำพูดภาษาไทยให้ฟังด้วยนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะคือเราใช้สัญญาณดาวเทียมนะฮะ กดกลับนะฮะก็จะมีโหมด ฟังเพลง FM นะฮะนี่ สามารถเชื่อมบลูทูธฟัง FM เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ เราสามารถปรับได้จากปุ่มนี้ด้วยนะครับ มีปุ่มนะฮะให้เลือกนะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงช่องเปลี่ยนช่องนะฮะเปลี่ยนโหมดนะครับผมรับโทรศัพท์
ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับ หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ
ก็จะเป็น Honda Lane Watch นะครับ คือเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะฮะมันก็จะแสดง เราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะฮะมันก็จะแสดงนะฮะ ตรงนี้เลยนะด้านหลัง มีกล้องอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ ด้านซ้ายนะฮะ มันก็จะโชว์นะครับว่าด้านหลังซ้ายของเรานะมี รถหรือเปล่านะครับผมถ้า เราไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วนะมันก็จะกลับมาเป็นหน้าจอโฮมเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ตรงกล้องหลังนะครับ จะปรับได้3ระดับนะครับ ก็คือ130 องศานะครับ180 องศานะครับผมเนี่ยแล้วก็แนวดิ่งนะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เบาะออกแนวสปอร์ตนะฮะ จะมีแอร์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ไม่ให้ ร้อนเลยนะครับ นี่ สวยงามครับคันนี้